ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติหมีขาวรัสเซียนะครับเจอกับทีมชาติโคนมเดนมาร์กนะครับโอ้โห ซึ่งคู่นี้ก็ถือว่าจะเตะกันที่สนามปาร์เคน ที่กรุงโคเปนเฮเกนนะครับประเทศเดนมาร์กนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรนะครับมันยังไงครับเพราะว่ารัสเซียต้องการชัยชนะเช่นกันครับเพื่อ การันตีเข้ารอบแข่งขันฟุตบอลยูโรรอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นะครับถ้าเบลเยียม แพ้ รัสเซียมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้รัสเซียกับฟินแลนด์ต้องบี้กันนะครับว่าใครจะเป็นทีมที่อันดับสองที่ดีสุดเพื่อตามเบลเยียมเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับถือว่าเบลเยียมนะครับอขออภัยครับตอนนี้ทีมชาติรัสเซียนะครับแข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนเดนมาร์กแข่งสองนัดแพ้สองนัดนะครับซึ่งตอนนี้เดนมาร์กจะเตะที่สนามพาร์เคนนะครับที่กรุงโคเปนเฮเกนนะครับ แมตช์ล่าสุดของทีมชาติ เดนมาร์กนะครับแพ้เบลเยียมหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็แพ้ฟินแลนด์ นัดเปิดหัวศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทีมชาติรัสเซียนะครับแมตช์แรกแพ้เบลเยียม ศูนย์สาม แล้วก็แมตช์ต่อมาครับเอาชนะทีมชาติฟินแลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สภาพความพร้อมของทีม ชาติเดนมาร์กครับถึงแม้ว่าเขาจะมีผลงานอันแย่เนื่องจากเขาต้องได้มีเหตุการณ์อย่างที่ว่าเขาเรียกว่าไม่คาดไม่ถึงคือคริสเตียนเอริกเซนครับที่สภาวะหัวใจหยุดเต้นไปนะครับ ส่วนตอนนี้ครับทีมเดนมาร์กนะครับ สภาพความพร้อมของกุนซือคาสเปอร์ฮูมันนะนะครับน่าจะลงใช้ผู้เล่นที่ว่าถือว่าลงสู่สนามกันเป็นครบครันนะครับ ศูนย์หน้าพวกอย่างเช่นมิเกลดามการ์ดก็ยูซุฟโพเซนคือลงสู่สนามแน่นอนนะครับคือเป็นกองหน้าแล้วก็ นักเตะอย่างเช่นมาร์ตินเวเบตจากบาร์เซโลนาแล้วก็พวกแคสเปอร์ชเมเคิล อันเดรสคริสเตนเซนแล้วก็ไซมอนเคียร์กัปตันทีมคือจะลงสู่สนามแน่นอนของทีมโคนมเดนมาร์กนะครับอาจจะเป็นการเล่นสามแต้มเพื่อส่งท้ายก็ได้นะครับ ส่วนทีมหมีขาวรัสเซียของกุนซือสลาฟเซเลซอฟนะครับถือว่าการที่ชนะฟินแลนด์ถือว่าเป็น ล้ำค่ามากนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยทำให้หมดสิทธิ์ใช้มาริโอเฟร์นันเดสที่บาดเจ็บล่าสุดนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆของทีมชาติรัสเซียเนี่ยลงสู่สนามกันพร้อมครับคือกองหน้าอย่างคืออาเตมซูบ้าครับอเล็กเซ่มิลานชุกนะครับถือว่าลงสู่สนามแล้วก็เดลอฟคูยาเคฟนะครับแล้วก็ โรมันซอฟนินนะครับอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับที่จะลงสู่สนามของทีมชาติรัสเซียนะครับโอ้โหถือว่ารัสเซียเนี่ยต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากหรือเอาง่ายคือไม่แพ้เดนมาร์กก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบ น็อกเอาท์ได้เพราะว่า ตอนนี้นะครับรัสเซียถือว่าเป็นทีมที่มีฟอร์มอันที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะไปเยือนเดนมาร์กแต่เดนมาร์กอาจจะมีคมในบ้านแล้วก็เล่นเพื่อทิ้งทวนนะครับก็เป็นไปได้โอ้โหถือว่าคู่นี้มีความสำคัญที่มันพอสมควรนะครับ การที่เดนมาร์กได้เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าเขาจะพ่ายเบลเยียมหนึ่งประตูต่อสองแต่ตอนนั้นนะครับเขาก็สามารถนำเบลเยียมได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห เดนมาร์กไม่ธรรมดานะครับซึ่งคู่นี้ครับผมให้ที่ว่า ทีมโคนมเดนมาร์กสามารถเชือดเอาชนะหมีขาวรัสเซียในบ้านของตัวเองได้ เพราะว่าซึ่งคู่นี้นะครับ บอลมันไอก็เกิดขึ้นได้กับแมตช์สุดท้ายทีมชาติเดนมาร์กอาจจะเล่นเพื่อ เป็นแมตช์อำลาของทีมตัวเองแล้วก็เป็นยูโร ครั้งนี้นะครับที่เดนมาร์กน่าจะทำผลงานได้ดีครับที่กรุงโคเปนเฮเกนนะครับ คู่นี้ครับโค้ชเต้ฟันธงอยู่ที่ทีมโคนมเดนมาร์ก สามารถเชือดเอาชนะหมีขาวรัสเซียได้นะครับฟันธงนะครับในท้ายสุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้เราชมคือมี Facebook มี Youtube มี Blockdit นะครับอย่าลืมครับ The Mustard Seed Fc นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับฟันธงทีมโคนมเดนมาร์กเชือดเอาชนะหมีขาวรัสเซียสองประตูต่อศูนย์ฟันธงครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง spot และ future รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description